ผมกดผิดอ่ะ <laughs> โอเค <laughs> เอ้ยแต่ถ้าเกิด200คนมาผมว่ามันจะร้อนแล้วนะ <laughs> มีซี่ผมมีเซอร์ไพรส์
มีสิผมมีเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเฮ้ยผมลืม ผมเข้าหน้า talk เลยนี่หว่า คุณขอเริ่มใหม่ได้ปะ ผมลืมแล้วอ่ะเดี๋ยวโปมากแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมกลับมาก่อน ลืมเลย เอาลืมจริงจังนะเนี่ย เดี๋ยวกลับมานะครับ ไปช่วงต่อไปก่อน หงไทยนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ ยี่ห้อหงไทยใช่ปะอ๋ออันนั้นคือหงทอง โอ้ไม่ โอ้ไม่ ผมขอโทษ ผมจำผิด บางครับ เอ้ย ผมลืมแนะนำอันนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวขออีกรอบอีกรอบ อุ๊ยอุ๊ยชิบหาย ถ้าแบบผิดพลาดยังไงมันผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า มันคือแผนครับ
มันคือแผนครับ